สวัสดีครับผมวันเสาร์ 15 กรกฎาคม 2566 นะครับผมวันนี้ก็จะรีวิวส่งงานนะครับวันนี้ก็ติดตั้งอยู่ที่หน้าร้านนะครับผม เป็น D-max ZED ZDVD นะผมตัว 2012 นะ ตัว All New เริ่มต้นเลยนะครับ ตัวนี้กระจกเดิมก็ พับมือนะผมเดิมโรงงานก็จะพับมือครับ ผมก็ทำการติดตั้งเพิ่มนะชุดพับไฟฟ้าเข้าไปโดยใช้กระจกเดิมนะครับผม ใช้กระจกเดิมทำได้นะครับล็อกรถปลดล็อกรถนะก็ช่วยแจ้งเตือนเราได้นะผมสำหรับใครที่ขี้ลืมนะครับ นี่ครับผมนี่ก็ประกันงานให้เลย3 ปีนะ ก็ใช้มือได้นะผมใช้มือพับได้นะไม่ต้องกลัวผมก็รับประกันให้3 ปีเลยนะ สวิตช์นะผมก็สวิตช์เปลี่ยนนะเปลี่ยนตรงรุ่นให้เลยนะครับ นะดูข้างซ้ายนะครับ นี่นะผมเดี๋ยวมันก็จะวิ่งเข้ามาหาตำแหน่งของมันเองนะครับ นี่ ไม่ต้องกลัวนะ ปรับเลนกระจกแล้วผมก็ใช้งานปกตินะครับ ข้างขวา นี่ก็จะเป็น พับออโต้นะ พับออโต้ช่วยแจ้งเตือนเรานะครับสำหรับใครที่ขี้ลืมนะ สนใจก็ติดต่อได้นะผม นี่ช่างกอบนะช่างกอบชลบุรีก็บริการติดตั้งด้วยตัวเองนะครับ ไม่สะดวกมาที่ร้านก็มีบริการนอกสถานที่นะครับผมกทมปทุมธานีก็เรียกใช้บริการได้นะฮะนี่ลูกค้าก็มาจากกทมนะสีลม ก็เรียบร้อยผมขอบคุณครับ